อันนี้เขาเอิ้นหยังเอ่ย
Ừ, bánh tráng trộn ạ.
โอ้เราเข้าใจภาษาบ้านเฮาเฉย สบายดีเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าจะได้ยินเสียงข้อยบ่ ไปนี่หน่อยหนึ่ง บ่ฮู้ว่าสิได้ยินเสียงบ่เนาะมันอยู่นำทางนี่ มื้อนี้เรา จะพาไป เบิ่งเมนูหนึ่งแบบเมนูที่เคยฮิตกันอยู่ในสวรรค์เฮา แต่หยังวะ Pizzavietnam เขาเอิ้นว่าแบ็งจ๋างเนื้องอยู่นี่ แต่บ้านเฮาฮ้อง Pizzavietnam เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง ตอนฮอดร้านเนาะว่า หน้าตาแล้วก็รสชาติแล้วก็วิธีเฮ็ดของมันน่ะ มันจะคือกับบ้านเฮาบ่เนาะเดี๋ยว ฮอดร้านเฮาให้เบิ่งเทื่อหนึ่งไป เนาะตอนนี้เรา มาฮอดร้านอิหยังวะ Pizzavietnam แล้วเราบอกว่านี่เราว่าเราบ่มีอันนั้นว่า วัตถุดิบบ่พอเป็น สาลีแล้วข้อยบอกเลาว่าบ่เอาสาลี เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่าบ้านเราเขาก็บ่ค่อยใช้สาลีกัน เดี๋ยวมาเบิ่งว่า วิธีเฮ็ดแล้วก็ รสชาติมันสิต่างกับบ้านเราส่ำใดเนาะ ตอนนี้ได้เลยเนาะอะไรหยังวะ Pizzavietnam หรือว่าแบ็งจ๋างเนื้องของเวียดเนาะ เนี่ยหน้าตามัน ก็หอมอยู่เคยกินอยู่ซาปาแล้วเนี่ยนะ แล้วก็เคยเฮ็ดเปิดขายอยู่ลาวเราเด้อยู่สวรรค์คือสิเคยได้กินแล้วนะ มันแบบว่า เดี๋ยวสิชิมให้เบิ่งว่ารสชาติมันสิเป็นแนวใด หน้าตาก็คล้ายๆบ้านเราแต่ว่าบ้านเราสิ ทาไข่ใส่ถั่วกว่านี้แบบนี้นะใส่ไข่ถั่วกว่านี้แล้วก็ รู้สึกว่าแป้งมันสิแข็งกว่าใด แป้งมันสิหนากว่า ฮ้อน แซ่บ แซ่บอยู่ รสชาติก็ต่างจากบ้านเรา อิหยังวะ แบบพวกท็อปปิ้ง จะมีหยังวะ หมูเอ้ยบ่แม่นหมู งัวแห้งของเวียดแบบว่าคนเวียดเขานิยมกิน เขาจะจีกๆแบบมันคล้ายๆชิ้นแห้งอะนะ สีแดงๆนี่แล้วก็มี อิหยังวะ ไส้กรอก หมูหยอง แล้วก็ หอมเจียวหยังหั้นนะ แล้วก็มีใบผักบัวคล้ายๆบ้านเราต่างกันหน่อยหนึ่ง แต่ว่าบ้านเราก็สิกินกับแบบบ้านเรารสชาติบ้านเราอะนะแต่ตัวนี้ก็สิออกเวียดๆหน่อยหนึ่ง แล้วก็แผ่นแป้งนี่ ก็สิอ่อนไวนะ แป้งตัวนี้ก็ต่างจากบ้านเราเพราะว่ามันจะคล้ายๆหยังวะ ขนมข้าวโขบบ่เขาบ่รู้บ่แน่ใจคือกัน มันจะออกคือข้าวโขบหลายกว่าแผ่นแป้งมัน นะ ชิมเบิ่ง ร้อน อากาศร้อนนะบ่แม่นขนมนี่ร้อน รู้สึกว่ามันสิหลายว่ะ รู้สึกว่ากินบ่เบิด ระดับข้อยนี่บ่มีคำว่าบ่เบิด ใช้แต่คำว่าบ่พออยู่ อันนี้ก็ ราคาอยู่ที่20,000 ดง ก็ประมาณเท่าใดวะ 8,000 กีบ หรือประมาณ30 บาทมั้ง ประมาณนั้น30 กว่าบาท บ่ฮู้สิได้ยินเสียงบ่นะเพราะว่ารถแล่นไปแล่นมาอยู่ ต้องฟ้าวกินเพราะว่ามันสิอ่อน ถ้าผู้ใดมาเวียดนามก็ ยังบ่ทันได้ลองกินอยู่บ้านหรือว่าลองกินอยู่บ้านแล้วมาฮอดเวียดนามก็ลองซิมของเวียดเบิ่งว่ามันสิคือกับบ้านเราบ่เนาะ คันถามข้อยว่า แบบข้อยก็ มักกินนะตอนไปหลิ้นซาปาแด่ แล้วบัดนี้ ลองมาเฮ็ดขายก็ขายได้อยู่บัดนี้แล้วคนก็เริ่มขายหลายนะ แล้วข้อยก็มาเวียดก่อนแล้วก็เลยบ่ได้ขายต่อ ก็รสชาติตามที่ข้อยคิดก็ มัน แซ่บไปคนละแบบ แบบบ้านเราก็แซ่บ แบบนี้ก็แซ่บแซ่บไปอีกแบบ อันสุดท้าย แปลกๆดีรสชาตินะ เป็นตากินอยู่บ่แหนมเบิ่งแล้ว หมด สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะบ่มีหยังหลายคือเก่า สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้จอนนี่หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ แบบว่าจอนนี่สิพาไปกินแบบ เมนูตัวใดเป็นเวียดนามเนี่ยนะ ก็อย่าลืมกดติดตามปาไว้เด้อแล้วก็กดกระดิ่งไว้พร้อมเพื่อที่จะบ่พลาดแบบว่าเวลาข้อยลงคลิปแล้วมันจึงจะแจ้งเตือนให้นะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปถามเจ้าของร้านว่าเราขายโดนหรอวะ อันนี้เขาเอิ้นหยังเอ่ย
Ừ, bánh tráng trộn ạ.
อ๋อเราเข้าใจภาษาบ้านเราเฉย Sao chị hiểu? Sao hiểu là em đang hỏi gì? เจ้าขายโดนหรอวะ อันนี้เราคือสิบ่เข้าใจ